สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะประจำปักแรกนะจ๊ะของมีนา นะคะของเดือนมีนานะ มาดูกันค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมขอไพ่พลังงานของชาวราศีกุม ลัคนากุม สี่ดาบ พลังงานของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ คุณไม่มีความไว้ใจสักเท่าไหร่กับความสัมพันธ์หรือภาวะของคุณจริงๆมัน ไม่ว่าความสัมพันธ์จะดีหรือไม่ดีเข้ามาในช่วงนี้คุณเจ็บหมดเลย คุณเจ็บหมดเลยคืออะไรยังไงเจ็บหมดทุกความสัมพันธ์คืออะไรแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ดีๆเข้ามาคุณก็เจ็บเพราะคุณรู้สึกคุณไม่รักเขามากแม้ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเข้ามาคุณก็รู้สึกเจ็บอยู่แล้วว่าคุณรู้สึกว่าคุณรักเขาชอบเขาแต่เขาไม่ดูยินดียินร้ายสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อคุณเจออะไรกันมาบ้างชาวราศีกุมลัคนากุม Knight of Swords โอ้โหใบแรกเลย รักซ้อน แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วยนะคะความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเพิ่งรู้แล้วเกิดขึ้นแบบงงๆแบบไม่ทันตั้งตัว นะคะ เขาคบกันมานานอยู่กันมานานหรือว่าคุยกันมานานแล้วซึ่งคุณไม่เคยรู้มาก่อน นะคะกับความสัมพันธ์นี้แต่มันก็นานพอที่ ทำให้คุณเองก็หลงรักคนคนนี้ ไปด้วยพร้อมๆกัน นะคะ ให้หนึ่งถ้วย นะ คุณที่ว่าคุณมองว่าเรามาช้าไป เรารู้ช้าไป นะคะ เจ็ดดาบเห็นไหม เนี่ยนะคะ แล้วเป็นยังไงกันอีกบ้าง นะคะ บุคคลที่สามที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้จะซ้อนสองจะรักซ้อนกี่คนก็ตามมีโอกาสที่จะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะซึ่งตัวคุณเองเหมือนเอะใจกับคนคนนี้แหละว่าแบบใช่หรือเปล่าคิดว่าคงไม่ใช่มั้งเอ๊ะหรือใช่เอ๊ะหรือไม่ใช่สรุปว่าใช่ นะคะสรุปว่าใช่เนาะ อ่ะต่อกัน อันนี้คือดวงชะตาของใครบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะบางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ อ่ะ The Magician ค่ะแต่บอกเลยว่าพอเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นคนคนนี้ นะคะเขาก็รีบจัดการให้ความสัมพันธ์นี้ยุติธรรมกับคุณเลยหรือหาวิถีทางในการดึงรั้งให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้รอก่อนนะคะรอก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะขออธิบายก่อนขอหาเหตุผลมา support ก่อนเพื่อให้คุณยังต้องอยู่กับผมอยู่กับฉัน นะคะไพ่ The Magician นะคะ แต่นิดนึงนะคะชาวราศีกุมลัคนากุมทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ตัวคุณเองก็อาจจะมีคนของคุณอยู่แล้ว มีภาวะรักซ้อนขึ้นมาแล้วเกิดปัญหา นะคะแต่คุณดันไป รู้สึกรักรู้สึกชอบ มากกับคนคนใหม่จริงๆ แล้วอาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหาครอบครัวเป็นปัญหาที่มีกับแฟนของคุณเองตอนนี้คุณกำลังจัดการความสัมพันธ์นี้อยู่ให้มันคงที่แล้วก็ลงตัวที่สุดนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อกับเขาคิดยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน น่าจะเป็นกรณีอีกอย่างหนึ่งคือแฟนเก่าของคุณด้วยนะคะที่ยังทักทักหยอดหยอดมานะคะทั้งที่จริงอาจจะมีแฟนอยู่แล้วมีเจ้าของอยู่แล้วแต่ก็ยังทักทักหยอดหยอดมาทำให้คุณสับสนไปหมด นะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคือ เหมือน คนที่ จะเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนพวกมารายงานตัว นะคะ เขาเหมือนกับประมาณว่าเขาอยากมีคุณอยู่เพื่อมารายงานตัว ไม่งงใช่ไหมคือหมอก็เป็นประมาณนั้นเนี่ยภาวะของเขาเหมือนคนย้อนแย้งไหมอ่ะเนี่ยดู8ดาบ เข้าใจนะถ้าเกิดสมมุติว่าเธอรู้สึกว่าเราให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับเธอไม่ได้เราก็พร้อมจะไปแล้วให้เธอมีคนใหม่แต่อีกความคิดของเขาก็คือแบบแต่ลึกๆแล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณไปไหนขออยู่เป็นเพื่อนได้ไหมขออยู่ข้างๆได้ไหมเพราะเรามีกันและกันมานานแล้วนะคะ ดูย้อนแย้งเนาะไพ่ judgment นะคะก็ขึ้นมาว่าเป็นภาวะของคนเก่าที่คุณรู้จักมานานแล้วแน่เลยที่ยังมาวนเวียนวนเวียนอยู่แบบนี้นะคะแล้วดูแล้วเขาอาจจะ มาเปย์เราด้วยมาทำอะไรดีๆให้กับเราด้วยอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะจ๊ะ อ่ะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ อันนี้ในบางท่านบางคนนะเขา เอางี้ดีกว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณโดยฉับพลันแบบไม่ได้นัดหมายค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมแต่ถ้าใครที่คบกับชาวต่างชาติเนี่ย มีแนวโน้มว่าเขาจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้คุณรู้อาจจะเป็นการส่งของหรือส่งอะไรบางอย่างมาก็ได้นะเพราะว่าเด็กถือไม้เท้ามันเป็นการเด็กส่งสารนะคะอาจจะมีการส่งสารอะไรบางอย่างแต่สีไม้เท้ามันก็มีเกณฑ์ที่แบบจะมาหาคุณโดยฉับพลัน นะคะ มาเลยมาเพื่ออะไรนะคะ เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ คุณกับเขาเข้าใจผิดกันเขาเลยมาหาคุณเป็นตัวเป็นๆเลยนะคะเพื่อจะอธิบายความรู้สึกตรงนั้นให้คุณได้รับรู้อย่างแท้จริง แต่ถ้าในกรณีคนไกลที่คบต่างชาติอ่ะมีแนวโน้มเขาจะส่งของหรือส่งอะไรบางอย่างมาให้คุณ นะคะเพื่ออธิบายความจริงทั้งหมดเห็นไหมไพ่เดอะซันความสัมพันธ์นี้เขาจะรีบทำการอธิบายทุกอย่างให้กับคุณเข้าใจนะคะแต่พวกคุณก็มีเกณฑ์มีปากเสียงกันนะคะมีปากเสียงกันเยอะเลยอ่ะ3ดาบกว่าที่พวกคุณจะเข้าใจกันเป็น2ถ้วยแต่เป็นว่าปากนี้คุณจะเข้าใจกันด้วยดีค่ะ อ่ะ เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ อะไรนะ จำเลยรักมาอีกแล้วนะคะปากนี้มาอีกแล้ว <laughs> ฉันทำ ดูการงานกันบ้างเนาะ อ่ะอะไรให้คุณเครื่องขุนไม่รู้ร้องถูกหรือเปล่าขออภัยด้วย <laughs> อ่ะต่อไปนะคะ การงานของชาวราศีกุมลัคนากุมตอนนี้คุณกำลัง balance สถานการณ์ในเรื่องการทำงานอยู่คุณอาจจะมีการต่อรองอะไรบางอย่างในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างหรือเปล่าก่อนหน้านี้มีปัญหา นะคะในที่ทำงานนะคะกับลูกน้องกับคนในที่ทำงานนะคะแต่ทุกอย่างมันเคลียร์แล้วเนาะแต่ว่าลักษณะคือคุณกำลังต่อรองอะไรบางอย่างในเรื่องที่ทำงานอาจจะเป็นเงินเดือนอาจจะเป็นตำแหน่ง นะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะถูกโยกย้ายไปที่ไหนที่หนึ่งแต่อยู่ในที่ทำงานเดิมแต่อาจจะเปลี่ยนแผนกใหม่คุณมีการ ต่อรองอะไรบางอย่างอยู่สองไม้เท้านะจ๊ะกำลังต่อรองแล้วก็ balance อะไรบางอย่างอยู่นะคะหรือถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการขายก็มีการที่ คุณจะทำการขายได้ดีในช่วงนี้มีการเจรจาพูดคุยกับลูกค้าได้ดีขึ้นจะมีลูกค้าเข้ามาแต่ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่พูดยากแต่ว่าคุณจะได้งาน นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อกับการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณยังมีภาระหนี้สินอะไรบางอย่างที่ต้องแบกที่จะต้องชดใช้ถูกมัดมือชกในการต้องจ่ายมีการไปรับผิดชอบอะไรบางอย่างแทนคนอื่นด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย หนี้สินที่เราไม่ได้ก่อนะคะต้องให้ระวังให้ดีๆการเงินหมุนเวียนได้ดีอยู่ไหมปานกลางนะคะยังปานกลางอยู่ นะคะแต่ว่า มันก็มีเงินเข้ามามีเกณฑ์ที่คุณจะมีเงินเข้ามาแต่ดูดิภาระของคุณยังแบกอยู่เต็มเลยอะนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อกับคนโสดชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุม Unconditional Love ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งรีบ The Emperor บางท่านคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษอย่าเพิ่งรีบค่อยเป็นค่อยไปนะคนโสด ในปักนี้ค่ะจะมีแนวโน้มว่าจะมีใครคนหนึ่งเดิน มีใครคนหนึ่งเข้ามาหาคุณมีลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติกันนะอาจจะเป็นแถบโซนเอเชียก็ได้นะคะถ้าเป็น Emperor นะคะอ่ะก็ มีเกณฑ์นะคะที่เป็นชาวต่างชาติอาจจะเข้ามาหาคุณต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษากันนะคะเข้ามาคุยกับคุณนะคะแต่ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งไป ฟิกกับมันมากในเรื่องนี้ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าอย่าเพิ่งมีเงื่อนไขอะไรมากบริหารเสน่ห์ไปก่อนเพราะดูแล้วมีแนวโน้มว่าคนคนนี้จะเข้าจู่โจมคุณแบบฉับพลันเลยแล้วอาจทำให้คุณเผลอใจได้ฉะนั้นเราต้อง 50-50 ไว้ก่อน นะคะ ต้องดูว่าเขาพูดกับเขาปฏิบัติอ่ะมัน balance กันไหม ไม่ใช่พูดอย่างเดียวแต่ก็ไม่ทำผมอย่างงู้นอย่างนี้ ดิฉันอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ไม่ทำที่พูดสักอย่าง เราก็ต้องมานั่งคิดนะว่าเอ้ย มันใช่ไหมได้หรือเปล่านะคะ ทีนี้มาดูกันต่อกับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คุณยังอาจจะถูกวางตัวเป็นแค่ choice เท่านั้นนะคะ Oops sorry คุณอาจถูกวางตัวแค่เป็น choice เท่านั้นนะคะ ต้องเตือนสติตัวเองตรงนี้เอาไว้ love yourself นะคะ รักตัวเองกันไว้เยอะๆมากๆในความสัมพันธ์นี้นะ และมีแนวโน้มว่าอาจจะมี choice เยอะมากกว่านี้ที่ทำให้คุณจะต้องไปเจออีกอะไปเจอ choice อีกว่าแบบอ้าวมีอีกเหรอมีอีกแล้ว อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะคะ ทีนี้มาดูกับคนมีคู่ชาวราศีกุมลัคนากุม นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะทะเลาะกันในเรื่องให้เป็นเรื่องขุดเรื่องเก่ากันมาพูดไพ่แนะนำว่า ค่อยๆคิด ค่อยๆคุยอย่าขุดเรื่องเก่ามาพูดนะคะ คิดกันวันต่อวันกับปัญหาที่มีอยู่ตอนนี้ที่จะต้องช่วยกันแก้ไขนะคะ ปัญหาตอนนี้คืออะไร ปัญหาตรงนี้ให้มันจบก่อน แล้วก็ค่อยเริ่มปัญหาใหม่ที่มีอยู่ คือสมมติตอนนี้คุณมีอยู่3ปัญหา สมมตินะเรื่องมือที่3เรื่องการงาน เรื่องการเงิน คุยกันเรื่องการงานก่อน นะคะ ว่าเราปรับอะไรกันได้ ถ้าคนมีปัญหาเรื่องการงาน เรื่องการเงิน คุณมีปัญหาอะไรเราช่วยกัน support กัน ถ้าเรื่องมือที่3ก็มาคุยกันว่าจะเอายังไงแบบไหนนะคะ เพื่อจะผ่านกันไปในทิศทางไหนได้บ้าง แต่มันก็แล้วแต่กรณีไป ถ้าเกิดจะต้องเหตุที่ต้องเลิกลาหรือห่างกันไป นะคะไพ่ว่าคุณก็ต้องพยายามตัดใจแล้วก็กลับมาเป็นคนเก่งคนเดิมให้ได้ นะคะ นะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะสนใจดวงส่วนตัวอะไรอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ มีลิงก์ที่เป็น LINE แอดให้กดนะคะ ก็แอดไลน์มา @intellectual_99 นะคะ โอเคทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ